กินเยอะๆนะลูก
แม่ครับ ผมไปร้านเค้กมา ผมซื้อเค้กที่แม่ชอบมาฝากด้วยนะครับ
ทีมแม่กำลังคิดถึงทีมอยู่พอดีเลยอะคิดถึงคิดถึงแล้วก็กำลังอยากกินพอดีเลย
<laughs> พอดีว่าตอนนี้งานของผมมาเบาลงนิดนึงแล้วนะครับแม่ ผมก็เลยลา2 วันจะได้มาพักอยู่บ้านบ้าง
ก็ดีเลยสิลูกแม่น่ะอยากให้ทีมมานอนบ้านตั้งหลายวันแล้วคิดถึง
คนบางคนนะ กลับบ้านมาทีไร ก็มีแต่คนต้อนรับ กลับกัน บางคน อยู่บ้านทุกวัน ก็ไม่เห็นหัวกัน
เจมส์ แม่ไม่ได้มองแบบนั้นเลยนะลูก เออแม่แค่พูดไม่ค่อยเก่งน่ะแล้วก็บางวันเนี่ยแม่ก็เหนื่อยมากจนไม่ได้แสดงอะไรออกไปอะลูก
เจมส์ ถ้าแกโกรธเนี่ย แกคุยกับฉันได้เสมอนะ
คุยได้เหรอพี่ เราโตมาในบ้านหลังเดียวกันจริงเปล่าวะ ทำไมผมรู้สึกเหมือนเป็นคนแปลกหน้า ทั้งๆที่อยู่บ้านหลังเดียวกัน
เออเจมส์เจมส์แม่ขอโทษนะลูกที่ว่าแม่ทำให้ลูกรู้สึกแบบนั้นน่ะเออแม่ไม่ได้ตั้งใจนะลูก
ฉันรู้นะ ว่าที่ผ่านมาเนี่ย ฉันมองข้ามความรู้สึกแกไปเยอะ แต่ว่าตอนเนี้ย เรามาเริ่มต้นกันใหม่ได้นะเจมส์ ฉันอยู่ข้างแกเสมอ
เริ่มต้นใหม่ ผมว่า บางที ผมอาจจะเลยจุดนั้นไปแล้วก็ได้
ไอ้เจมส์
เจมส์ลูก
แม่ครับ
ทีมลูก ทีมคิดว่า แม่ลำเอียงไหมลูก
ผมเคยคิดนะครับแม่ ตอนเด็กๆเนี่ย ผมก็คิดแบบนั้น แต่พอผมโตมาเนี่ย ผมก็เข้าใจแม่มากขึ้นนะครับ
แม่พยายามเต็มที่แล้วนะลูก แต่ว่า เหมือนยิ่งพยายามแม่ก็ยิ่งผิดอะ
ผมว่าเจมเนี่ย เขาแค่ต้องการคนที่เข้าใจเขา โดยที่ไม่ตัดสินเขาอะครับแม่
แต่ว่า แม่กลัวลูก แม่กลัวว่าวันหนึ่งอะมันจะสายเกินไป แม่กลัวว่าจะไม่ได้บอกเจมว่าแม่รักเขาขนาดไหน
แม่ครับ ตอนนี้มันยังทันนะครับแม่ ถ้าเราสองคนเนี่ย ไม่หยุดแสดงออกว่าเรารักเขามากแค่ไหน
คือ พูดอะมันง่ายกว่าทำมาสิทีม แล้วตอนนี้แม่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วว่าลูก
งั้นเอาแบบนี้ครับ เดี๋ยวรอบเนี้ยผมทำแทนแม่เอง เราสองคนเนี่ยจะไม่ทิ้งน้องไว้คนเดียวแล้วนะครับแม่
ขอบใจนะลูกนะ
ครับแม่ พับผ้าต่อเลยครับแม่
แปลกเนาะ ชีวิตคนเรา ทำไมมันเหมือนต้องพิสูจน์ตัวเองตลอดเวลา ทั้งๆที่ ตัวฉันเนี่ย ก็เป็นลูกแม่เหมือนกันนะ
เจมส์ มันเกิดอะไรขึ้นวะ ทำไมต้องพูดเรื่องเดิมๆซ้ำๆแบบนี้ด้วย มีอะไรก็พูดมาเหอะ พวกฉันอึดอัดนะเว้ย
นอตแกก็ใจเย็นๆหน่อยสิ ยังไงมันเป็นเรื่องในครอบครัวของมันนะ หรือมันอยากบอกมันก็บอกเองนั่นแหละ เจมส์ แต่ฉันก็เคยมีความรู้สึกเหมือนแกนะเว้ย ความรู้สึกที่แบบไม่ว่าจะทำดีแค่ไหน มันก็รู้สึกเหมือนกับว่าไม่เคยมีใครเห็นค่าเราเลยอะ
แล้ว แกจัดการตัวเองยังไง
ฉันเหรอ ฉันก็หยุดพูด แล้วฉันก็เริ่มลงมือทำไง เพราะว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย มันจะอธิบายแทนตัวเราเอง
ตองพูดถูก การกระทำเนี่ยมันสำคัญกว่าคำพูด ลองดูสักตั้งสิเพื่อน
ฮัลโหล ว่าไง โทรมามีอะไร
เจมส์แม่เข้าโรงพยาบาลแกรีบมาเลยนะ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ก็แม่เขาล้มในห้องน้ำ หมอบอกว่าตอนเนี้ยเขาเส้นเลือดในสมองแตกอะเจมส์
ได้ได้เดี๋ยวรีบไป ขอบคุณนะ ที่ทำให้ฉันรู้ว่าฉันยังพอมีเวลาอยู่ แม่เป็นยังไงบ้างอะพี่
ตอนนี้แม่ยังไม่ฟื้นเลย ต้องดูอาการอีกหน่อย
ผมคิดถึงแม่มาก แต่ผมเอง ก็เป็นคนเดียวกัน ที่เลือกที่จะเดินออกไปเอง
เจมส์ แม่คิดถึงแกมากนะ ถึงแม่เขาจะไม่ค่อยพูดเนี่ย แต่แม่เขาก็ยังห่วงใยแกเสมอ
ตอนนี้ผมแค่ อยากจับมือแม่ อยากกอด แล้วก็บอกกับแม่ว่า ผมขอโทษ
ถ้างั้นเนี่ย แกก็ควรไปบอกกับแม่นะถึงแม่จะไม่ได้ยินเนี่ยแกก็ควรพูดจากใจพี่ว่าแม่ต้องรับรู้ได้แน่นอน
แม่ครับ แม่กลับมาหาผมเถอะนะครับ ผมคิดถึงเสียงแม่มาก แม่ฟื้นขึ้นมาเถอะนะครับ ผมอาจจะไม่ใช่ลูกที่ดีที่สุด แต่ครั้งนี้ผมสัญญานะครับ ผมจะไม่หนีอีกแล้ว แม่ฟื้นขึ้นมาเถอะนะครับ แม่ฟื้นแล้วเหรอ แม่รอก่อนนะครับ หมอ หมอ คนไข้ฟื้นแล้ว
แม่ครับ แม่ฟื้นแล้วเหรอครับ ผมดีใจมากเลยนะแม่ ที่แม่กลับมาหาเราสองคนแล้วอะ
ก็ลูกที่แม่รักทั้งสองคนเนี่ย มาอยู่ตรงหน้าแบบนี้ แม่จะจากไปง่ายๆได้ยังไงล่ะลูก แม่ รักลูกทั้งสองคนมากเลยนะลูกนะ
แม่ครับ
เจมส์ ตื่นแต่เช้าเลยนะลูก
ผมอยากเริ่มวันใหม่ให้ถูกทางครับแม่ เริ่มต้นที่หน้าบ้านเรา
<laughs> แม่เนี่ยภูมิใจในตัวลูกมากเลยนะ ที่ลูกเนี่ยไม่ยอมแพ้ให้กับตัวเอง
ไงเจมส์พร้อมลุยวันแรกไหม
พร้อมที่สุดในชีวิตแล้วครับพี่ทีม หลังจากนี้ผมจะไม่ทำให้ใครผิดหวังอีกนะครับ รักคือการลงมือทำ แล้ววันนี้ทุกคนล่ะครับ ได้ทำอะไร ให้คนที่คุณรักแล้วหรือยัง คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ ว่าคุณเคยเจอเหตุการณ์แบบผมหรือเปล่า
ไม่ต้องเป็นเหมือนใคร ไม่ต้องดีเท่าใครหรอกนะลูกนะ แค่ลูกเนี่ยเป็นตัวของลูกเอง แม่ก็สุขใจที่สุดแล้วล่ะ
ใช่แล้วเจมส์ แกเป็นตัวของตัวเองเถอะ แต่แกต้องรู้ไว้ ว่าฉันกับแม่เนี่ยรักแกมากกว่าใครเลยนะ
ผมก็รักพี่ รักแม่ มากกว่าใครเหมือนกันนะครับ ไม่มีใครเป็นลูกไม่ดีโดยกำเนิด แค่หลงทางนานเกินไป จนลืมไปว่า รักคือสิ่งที่ต้องลงมือทำ ไม่ใช่แค่คำพูด